ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง RAMZA อีกเช่นเคยนะครับ ซึ่งในส่วนในคลิปนี้ ผมก็จะมาทำการถอนเงินในตัวแอป FruitBoom อีกเช่นเคยนะครับ ซึ่งในส่วนคลิปนี้ผมก็จะมาทำการลองถอนเงินในส่วนของตัวธนบัตรแดงกันเลยดีกว่านะครับ ส่วนตัวเหรียญนะครับ ผมก็ได้ทำการถอนเงินไปแล้วแหละนะครับ ในคลิปที่แล้วนะครับ หรือว่าคลิปก่อนๆนี่แหละนะครับเพื่อนๆก็ลองค้นหาดูนะครับ ในส่วนของคลิปนี้ ผมก็จะมาทำการถอนเงินในส่วนของตัวธนบัตรแดงกันเลยนะครับ แต่ว่าผมจะสามารถถอนได้หรือเปล่า อันนี้ก็จะมาทำการ ลองดูเช่นกันนะครับ ว่าจะสามารถถอนเงินได้จริงหรือเปล่า ก็คือให้เพื่อนๆกดคลิกเข้ามาตรงนี้หนึ่งที่นะครับสำหรับตัวธนบัตรแดง ตรงนี้นะครับ นี่ ให้เพื่อนกดคลิกเข้ามาเลย ถ้าเรากดคลิกเข้ามาแล้วนะครับ เราก็จะเจอรูปแบบหรือว่าหน้าตาแบบนี้ ซึ่งในส่วนของตัวภารกิจตัวนี้นะครับ ก็คือผมเชิญเพื่อนครบอยู่ที่ประมาณ 150 คนนะครับ ก็คือถ้าเราทำได้ ผมก็จะได้รับทั้งหมดอยู่ที่ 150 บาทนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตเปลี่ยนสีก่อนทุกคน นี่ เห็นไหม เชิญเพื่อน 150 คนนะครับ ด้านบนก็คือจะเป็นหัวใจอยู่ที่ประมาณ 800 ดวงนะครับ ที่ผมเล่นแล้วได้รับมาก็คือจะเป็นประมาณนี้ ในกิจกรรมนี้นะครับ ผมเล่นไปทั้งหมดประมาณเกือบ 10 วันทุกคน เพราะว่ากิจกรรมในหน้านี้นะครับ เขามีทั้งหมด 15 วันทุกคน ถือว่านานพอสมควรเลยนะครับ ผมใช้เวลาเกือบ 10 วันนะครับ ในการเชิญเพื่อนของผมนะครับ เราก็สามารถกดเข้ามาตรงคำว่าส่งได้เลยนะครับ ถ้าใครเป็นสายเชิญเพื่อนนะครับ แต่ว่าจะได้จริงหรือเปล่า อันนี้เดี๋ยวเรามาทำการลองลุ้นดูไปพร้อมกันเลยทุกคน กดเข้ามาตรงแบตเตอรี่อีกหนึ่งทีนะครับ เราก็กดส่งเลยทุกคน เฮ้ย ก็ทำการถอนเงินเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วทุกคน ก็กดยินดีด้วยทุกคนนี่ เดี๋ยวผมขออนุญาตแคปหน้าจอไว้ก่อนนะครับ ก็คือทำการถอนเงินเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วทุกคน เห็นไหม ประวัติการถอนเงินนะครับ ตัวนี้ก็รอดำเนินการนะครับ ถือว่าหาเงินได้จริงแน่นอนนะครับสำหรับส่วนของตัวแอปนี้นะครับ เดี๋ยวถ้าเงินเข้าเมื่อไหร่ เดี๋ยวผมก็จะมาทำการอัปเดตให้เพื่อนดูอีกทีนึงแล้วกันนะครับ นี่ เดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับ เล่นในส่วนของแอปนี้ด้วยนะครับนี่เล่นของตัวหัวใจด้วย เห็นไหมตัวนี้ผมมีอยู่ที่ 13 แบตเตอรี่นะครับ ได้รับอยู่ที่ 210 บาท กดส่งเลยทุกคน เดี๋ยวมาดูกันว่านะครับ 12 แบตเตอรี่ เราจะได้รับทั้งหมดกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ กดส่งเลยทุกคนนี่ เฮ้ย คูณ 8 ทุกคน เฮ้ย คูณ 10 คูณ 8 เฮ้ย ทุกคน ถือว่าแอปนี้คูณเยอะมากนะ เอาทุกคนเริ่มคูณ 5 แล้ว อะไรทุกคนเริ่มน้อยแล้วอ่ะ ตอนนี้คูณ 2 คูณ 2 คูณ 4 นะครับ เอาไม่ขึ้น ครั้งเมื่อกี้ไม่ขึ้นทุกคน ก็น่าจะเกิดการผิดพลาดเล็กน้อยนะเพื่อนๆ เอาเป็นว่าเราก็ทำการถอนเงินเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คือจะเป็นจำนวนอยู่ที่ 540 บาทนะครับ เดี๋ยวก็รอแค่เงินเข้านะครับ จะเข้าภายใน 1-3 วัน ก็คือในการถอนเงินของตัวธนบัตรแดง แล้วก็จะเป็นการถอนเงินของตัวเหรียญนะครับ เราจะใช้ระยะเวลาในการถอนจำนวนเงิน 2 ตัวนี้นะครับ ไม่เท่ากัน อย่างเช่นตัวนี้จะเข้าภายใน 1 นาทีนะครับ ถึง 1 วัน ตัวนี้นะครับ 1 วันนะครับ ถึง 3 วันทุกคนนี่ก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวส่วนในคลิปนี้ผมก็ขออนุญาตนะครับ ขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อน สวัสดีครับ